การเปลี่ยนแปลงใหญ่ใน Pokémon Legends Z-A การรับหิน Mega Stones ง่ายขึ้นแต่ความท้าทายยังคงมีอยู่ Pokémon Legends Z-A ไม่ใช่แค่เกมที่มีเนื้อเรื่องหลักน่าติดตาม แต่ยังมีระบบการแข่งขันออนไลน์ที่น่าตื่นเต้นอีกด้วยผู้เล่นสามารถเข้าร่วมกิจกรรมมัลติเพลเยอร์โดยต้องร่วมมือกับผู้เล่นอื่นๆ สาม คน เพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ และสะสมคะแนนเพื่อขึ้นอันดับ โดยรางวัลพิเศษสำหรับผู้เล่นที่ขึ้นอันดับสูงสุดก็คือหิน Mega Stone ซึ่งใช้สำหรับการวิวัฒนาการ Pokemon พิเศษที่ไม่มีในเกมหลัก แต่ที่น่าทึ่งคือการได้รับหินเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเดิมต้นผู้เล่นต้องขึ้นแรงจนถึงระดับ K ซึ่งเป็นเป้าหมายที่สูงมาก และต้องใช้เวลาฟาร์มนานทำให้เกิดความคิดเห็นที่แตกต่างกันว่าไอเทมเหล่านี้ควรจะปลดล็อกได้ง่ายขึ้นหรือไม่ โดยเฉพาะหินสำหรับ Pokemon สตาร์ที่ถือเป็นสิ่งที่ผู้เล่นหลายคนอยากได้ และนี่คือสิ่งที่คนใกล้เคียงกับเรื่องราวนี้มักลืม เกมฟรีได้ฟังเสียงของผู้เล่นแล้ว ในซีซั่นถัดไปการปลดล็อกหิน Mega Stone จะง่ายขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะหิน Greninja ที่เดิมต้นต้องขึ้นแรงจนถึง K ก็จะเปลี่ยนมาเป็น Y และหิน Delphox จะปลดล็อกได้ที่แรง S ซึ่งเร็วขึ้น แปด ระดับ ลำดับการปลดล็อกหิน Mega Stones ดังนี้ ซีซั่นหนึ่ง K R A N K Greninja ซีซั่นสอง S R A N K Delphox Y R A N K Greninja ซีซั่นสามและต่อไป S R A N K Pokemon ลำดับต่อไป Y R A N K Delphox และถัดไป Pokémon Legends Z-A ไม่ใช่แค่เกมที่มีระบบการแข่งขันออนไลน์ที่น่าตื่นเต้นแต่ยังมีเนื้อเรื่องหลัก ที่น่าสนใจอีกด้วยผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเทรนเนอร์ที่เดินทางมายังเมืองลูมิโอซิตี้เพื่อท่องเที่ยว และเป็นส่วนหนึ่งของทีมปกป้องเมืองที่ก่อตั้งขึ้นในโรงแรมโฮเทลแซดนอกจากนี้ยังมีโอกาสได้แข่งขันในทัวร์นาเมนต์สำคัญที่ต้องต่อสู้กับเทรนเนอร์แบบเรียลไทม์พร้อมการช่วยเหลือ จากตัวละครเจนและวินีรวมถึงเพื่อนๆอื่นๆ ที่จะมีบทบาทสำคัญในเรื่องราว คำถามที่น่าสนใจคือการปรับเปลี่ยนระบบการปลดล็อกหิน Mega Stones นี้จะทำให้เกม Pokémon Legends Z-A น่าสนใจมากขึ้นหรือไม่ คุณคิดว่าการลดความยากของระบบนี้เป็นเรื่องดีหรือไม่ มาแสดงความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ